SanMinifarm สวัสดีครับโอ้ครับนะเมื่อกี้ครับ เห็นลูกเพิ่นอวยอยู่ครับนะ เมื่อกี้นี่ ทางขวาครับนะ ดิ้นอยู่ครับนะ ขยับอยู่คือเพิ่นอวยยับไปยับมาอยู่ครับนะสำหรับแม่ทวีทรัพย์นะครับนะ SanMinifarm สวัสดีไปย่างครับนะ นี่ครับนี่ครับเบื้องท้องครับนะครับนะ ด้านคางครับด้านคางครับนั่น ยับอยู่ครับยับอยู่ครับนะเอ้า ใจชื้นขึ้นมาแล้วครับนั่นนั่นนั่นโอ้ครับเป็นยังยับอยู่ ถือว่า อ่ะ หายห่วงขึ้นมาอีก ขันหนึ่งครับนะสำหรับSanMinifarm กินน้ำเร็ว อาจจะเขาไปใกล้ว่าไรครับเดี๋ยวมันหลายตัวแล้วนี่ครับ ตัวเพิ่น เห็นลูกเพิ่นยับอยู่ครับนะ ก็จังดิ้นครับนะ เป็น อวยอยู่ครับนะ ไปไป กินน้ำเร็ว ลงลง ใบสามข้ออยู่ครับแต่ว่ามาสองครับก็ไม่ติดครับนะพอเตียบเขาปลาไปทางใดบ่รู้ครับนะไปกินน้ำกินน้ำ เร็ว ไป ไปเร็ว ไอ้คนบ่ได้แนมแนม ทางอื่นบ่ได้แนมงูครับ เฮ้ย ด้านขวาครับคือบอกครับคือ เอฟ ซี บอกนะครับนะ SanMinifarm ขนาดเลี้ยงงัวมาโดนยังไม่ทันได้แกนได้ชิ้นอยู่ครับเราอยู่ฝั่งใดแต่ฝั่งขวาครับนะ อ่าเป็นดันทองออกมาอยู่ครับนะเมื่อกี้ครับนะ แล้วทวีทรัพย์ถือว่าเป็นข่าวดีครับนะ ข่าวดีอยู่ แสดงว่าเพิ่นก็สิอยู่ดีมีแห้งอยู่ครับนะ ลูกเพิ่นเนาะ เสียงรถก็แก๊ดแก๊ดแก๊ดอยู่นี่ครับนะนี่ครับนะ กินน้ำครับน้ำขึ้นหลายครับนะนี่น้ำฝนครับนี่ น้ำฝนขังครับนะ น้ำฝนอ่าบุขึ้นมาพี่ ลูกตุ่มหมูครับเนี่ย ไปตีป่ะครับไปตีป่ะ พอพันเดียวกันครับพอเดียวกันกับ เอ่อ โชคทวีครับนะ พ่อเดียวกันกับโชคทวีเป็นพี่โชคทวีนะครับนะ เกิดก่อนครับนะ เกิดก่อนเขา ขาหลังหางครับเป็นตันๆอยู่ครับนะ สามงัวฟาร์มครับนะ ฮึบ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  เป็นจังไดโอ้รถก็คือคุ้ยหน้าคุ้ยหลังแต่รถเนาะ โยกหน้าโยกหลังแต่เนาะ นี่นะครับ เป็นที่กินน้ำไปแล้วครับเพราะว่า เอ่อควายบ่ปานใดครับนะ ถ้าควายลงดูๆมันนอนดูๆนี่ก็สิบ่เป็นตากินครับนี่พอดีน้ำฝนมาล้างแน่แล้วก็พื้นที่เพิ่นกว้างขึ้นครับนะควายบ่ค่อยนอนครับถ้าน้ำหลายแท้ๆควายบ่นอนเพราะมันนอนยากครับนะต้องลอย น้ำน้อยๆเพิ่นสินอนอยู่ ส่วนมากเขาไล่ลงด้านหน้าพุ่นครับเนาะ ถือว่า โอ้โล่งใจครับนะ โล่งใจโล่งใจสันทองน้อยก็จะเป็นตัวเมียนะครับเพศเพศเมียเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นบุญโฮมนี่บ่แน่เลยบุญโฮมนี่เพศผู้คักครับเนาะท้องใหญ่แห้งครับเนาะบุญโฮม ท้องแรกซ้ำครับเนาะ แล้วบุญโฮมก็ได้รุ่นรุ่นคือกันเพราะว่า อันนั้นก็ตกง่ายหลังคือกันสองตัวปีนี้นี่รุ่นทั้งสองตัวเลยครับเนาะ รุ่นทั้งสองตัวเลยสำหรับวัวSanMinifarmนะครับ ส่วนอึ่งเผาก็ จักเป็นจังไดแล้วว่าเพิ่นก็ ไปยากมายากตามอายุครับนะอึ่งเผาเพิ่น ค่อนข้างจะมีอายุแล้วครับนะ ค่อนข้างจะอายุเยอะแล้วครับนะอึ่งเผา ตอนนี้ก็แบ่งเป็นสองโซนนะครับนะ แบ่งเป็นสองโซน โซนเร็วก็คือนะครับ โซนเร็วคือ น้ำตาลน้ำน้ำตาลแม่แดงมันโซนเร็วแล้วก็ โชคทวี ส่วนโซนซ่านี่ครับเนี่ย มาตั้งแต่บุญโฮมนะครับเนาะ บุญโฮมทวีทรัพย์นี่ก็อึ่งเผานะครับ อึ่งเผา ท่อฝันนี่พวกนี้ คำแพงนี่ครับ ท่อฝันศาสนาซ่าจริงๆก็มีท่อฝันมีอึ่งเผามีบุญโฮมครับนี่หลักๆครับเนาะ อันนี้คือหลักๆสีโซนซ่านะครับ ส่วนคำแพงนี่ก็แล้วแต่อารมณ์ครับนะ อ่ะแล้วก็ทวีทรัพย์ค่ะเพิ่นบ่ท้องมันก็เร็วคือกันครับนะ แต่ว่า สำหรับโซนที่ที่บอกนะครับท่อฝันนี่ท้องบ่ท้องมันก็ ช้าอยู่ครับนะ หุ่นรถใหม่แล้วครับนะ รถมาบ่ผ่อนแล้วครับนะ วันจันทร์นะครับตลาดวันจันทร์ มันสิไล่ก็สิแล่นใส่รถอีกครับนะ ให้รถไปวิทย์ก่อนครับนะ เฮ้ย เฮ้ย อืม เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย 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 มักหัวมักสวนครับ ธรรมชาติ ว่าให้เดี๋ยวแวมีแห้งเฮ้ย เฮ้ย เอาเร็ว เฮ้ย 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 ขวางถนนอยู่นั่นละเร็ว คุณแม่ลูกคุณ กินโน่นอยู่คุณ มาเร็ว บนไล่มาพร้อมกันเป็นสี่ครับนะ นี่ เร็ว หมูเร็วครับไปหา ดุดกินครับไปหาดุดกินครับแต่เตรียมไล่หมูซ่าครับปล่อยมันไปดุดกินก่อน อืมเอายามนะครับอันนี้ต่อไปก็ไล่ยากครับ ยามมานี่ ถ้าปล่อยถ้าบ่ปล่อยมันสิที่ละครับ พุ่น เฮ้ย เสืออยู่พุ่น คิดว่าสิมาอยู่บุญโฮม ได้ถ่ายบ่ล่ะเว้ย <laughs> เอากล้องวางไว้ซื่อๆบ่ได้ถ่ายงัวถ่ายพื้นเฉยเฉย อื้อ เอ้ย ต้องปล่อยให้เพิ่นไปกินครับบ่ซั่นบ่ทันกันครับเนาะ นี่ก็จะมีบุญแข่งเรือครับนะอีกมื้อสองมื้อนี่ครับนะ เรือประเพณีครับนะแต่ว่าบ่ได้ไปมูลครับปีนี้ มาแข่งอยู่เจย เป็นประเพณีครับนะของเทศบาลทุ่งกุลาไปเรียบร้อยครับนะ เป็นงานประเพณีบุญแข่งเรือเฮ้ย ออกใส่กล่องเนี่ยลืมข้าวเฮ้ยเฮ้ย ทาหมู่นั่นครับนี่ ปล่อยให้ไปกินทาแต่หมู่นี่ก็ซ่าครับนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ต้องไปจอดรถไล่ดีๆครับจังซี่ได้ครับส่วนท้ายคลิปจังซี่ก็สิ ยากยากแน่ครับ <laughs> มันทางมันเล่นครับนะมาลงไป บ่อยากลงไปน้ำแน่ครับนะมาปล่อยกินลองนี้ได้อยู่ครับเนี่ย ของพ่อจวบ เลยหัวเข้าไปนี่ก็ได้อยู่ พอได้อยู่กินได้พักหนึ่งอยู่ไป ไป เฮ้ย ถือว่าบ่อิ่มปานใดครับ เสียจักหน่อย มาแล้วมา รถยังหลายอยู่ เฮ้ย เออ เออ เอ้ย อืม เอาแล้วก็ซ่าอันนี้ก็ท้องแล้วก็ซ่า ปกติก็ซ่าอยู่แล้ว เฮ้ย ตัวซ่าเฮ้ย หมูเขาเรียกก็ได้กินก่อนได้กัดเดี๋ยวของซ่าบ่ได้กินหยังซ้ำถือไล่ตลอด อืมแต่ว่าก็ดีครับนะ <laughs> งัวซ่าดีงัวเร็วเฮ้ย อันนี้ก็ฝึกตะหน่อยนี่ ฝึกกินตะหน่อยนี่ฝึกกินตะหน่อย ฝึกดื้อตะหน่อยเอ้าเสียงเกี่ยวเขานี่ครับเกี่ยวเขาห้อยเกี่ยวเขาครับไป ขึ้นมาทำไม อันนี้ก็กินดีอยู่ครับนี่คือนับเป็นฝูงซ่าครับนะสำหรับ น้ำแดงเขา นับเป็นฝูงซ่าอยู่น้ำแดง จะตีก็มูอยู่ครับนะขี่ไล่โตอยู่เป็นน้ำนมแม่เพิ่นดีแล้วก็จะไปได้พันธุ์ใดมาเชื้อพะวงที่ไหนไม่รู้ครับนะที่ปล่อยไล่ทุ่ง มีที่เห็นเป็นพ่อจริงๆก็จะมีนะครับนะ โชคทวีนะครับนะ แดงๆหน่อยๆโชคทวีเนี่ยแล้วนอกนั้นก็นี่ปลาเชื้อพะวง แล้วก็เอ่อถ้าเป็นลูกแม่อึ้งเผาก็พอผสมหลอดอยู่ครับ บี ที หนึ่งสามห้าวิไลฟาร์มอย่างดีแต่ดูตัวครับเหมือนจะได้ป่ามา แล้วก็ด้านหน้าครับน้องน้อย แม่เพิ่นน้ำแดงเอ่อแม่แดงเพิ่นไปเอาอยู่ไซบลูครับนะน้องน้อยด้านหน้านู้นครับ แต่ว่าสไตล์ คล้ายๆกันอยู่ครับนะคล้ายแม่เพิ่นแล้วก็ เอ่อคล้ายๆเอื้อยเพิ่นที่เป็นปานแดงครับที่ติดมากับแม่นะซึ่งปล่อยไปแล้วนะครับเนาะ ปล่อยไปแล้วนานแล้วครับนะ เป็นรุ่นเจยครับนะ ปานแดงนะรุ่นเจย เจยให้น้องสาวไปแล้วครับนะ ส่วน นี่จะเป็น เป็นรุ่น บุญโฮมเนี่ยเป็นรุ่นลูกครับนะ รุ่นลูกของเจย แม่นบ่แม่นแม่นแม่นบุญโฮมเป็นรุ่นสินสุวรรณ เนาะ เจยน่าจะเป็นรุ่นทวีทรัพย์ครับ แม่นบ่อ๋อเจยเจยครับเอ่อปานแดงรุ่นครับรุ่นน้ำตาลครับโอ้ยสับสนงัวเจ้าของครับทวีทรัพย์เป็นน้องมาอีกรุ่นครับนะเป็นรุ่นบุญโฮมทวีทรัพย์กับบุญโฮมรุ่นเดียวกันรุ่นสินสุวรรณ เนาะลูกเจยตัวแรก ที่บือโป่ง เออ เฮ้ยมันไปรัดแม่แดงครับทางพี่เขาทางพี่กะจีซ่าได้บัด เฮ้ยเฮ้ย อะไรไว้ทางขวาได้อยู่ครับนะ เลยอัดไปทางขวาให้มันกินอยู่ทางขวาแล้วก็มูนี่นำคนไปส่วนปลาไหลนี่ก็ นี่ครับประเด็นหลักๆ เออเออ เออ แม่แดงเป็นสไตล์นี่ตลอดครับสัญญานมลูกแล้วส่วนมากจังหวะสิยานมเพิ่นสิประมาณนี้ครับ จะไปตะพึดครับเอ้ย ถาหมูเลยเฮ้ย มีบอลไปกินครับก็สิว่า มีบอลไป มีบอลหวัง มีบอลหวังไปเพราะเพิ่นสิจะกินครับนะ มีหัวมีสวนอยู่ด้านหน้าครับแต่เพิ่นเคยไปกิน มันจะฟ้าว ซุ่มนี่ก็ จ้าเป็นชีวิตจิตใจ อ่ะมื้อนี้สวงใจแล้วครับนะ เห็น เบิ่งด้านขวาท้องด้านขวาของแม่ทวีทรัพย์เพิ่นลูกเพิ่นกลับตัวอยู่ครับหมุนเห็นลูกเพิ่นดิ้นออกมาอยู่ ถือว่า อ่ะสบายใจแล้ว เริ่มจะอวยแล้วมั้งครับนะ สบายใจแล้ว แล้วก็ สามตัวนี่ครับตัวนี้ก็ ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ตัวนี้ก็ ท้องแน่ชัดนะครับนะ อะไรกันครับนะ เบิ่งแล้วก็ ว่าทวีทรัพย์แล้วเขาสิคลอดก่อนเนาะเพราะว่า เพิ่นลุบลงไปแน่แล้วนมมันก็ใหญ่โดนแล้วแต่ส่วน เอ้า ส่วนบุญโฮมนี่บ่ฮู้ว่านมเพิ่นบ่ทันตึงแห้งนะครับนี่ไปลอยกินอยู่ไสอีกนี่ ประจำเลยท่อฟันนี่ น้องบุญโฮมนี่มักซ่าครับนะพุ่นเพิ่นเพิ่นเพิ่น บ่อนเพิ่นสิกินอยู่พุ่น บ่อนเพิ่นสิกินอยู่ป่าไผ่ครับเพิ่นอยู่สวนหญ้าอยู่ใกล้ๆบ่อนเพิ่นจะฟ้าวไป ฟ้าวแห้งซั่นเด้ ห่วย ตกใจหมดไปไอ้ไปใส่แม่พันธุ์ไปเห็นเห็นแต่งัวเห็นแต่คน นี่ไปป้อมลุ ได้หญ้ามาพร้อมซุมื้อมันปลูกหญ้าแท้ เออปลูกยามใดก็บ่สายดอก เอ้ยแม่พันธุ์ก็เริ่มปลูกหญ้าครับสวนมันมืดดอกแต่ว่าถ้าเพิ่นปลูกนี่บ่อึดบ่เลี้ยงบ่เกลือเอ้ยเอ้ย เอ้ยไปเอา ไล่ดีๆกันครับนะมันเข้าหมู่บ้านแล้วหัวสวนเพิ่นหลาย สำนี้สกอนมื้อนี้บ่มีคนไล่ซอยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ